เป้าหมายของผมของของการทำธุรกิจนี้นะครับ ผมอยากให้ธุรกิจผมเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่ามีการต่อยอด จนถึงลูกถึงหลานนะครับเพราะผมจริงๆ ช่วงที่วิกฤตสุดก็คือช่วงนี้นะครับ ช่วงโควิดนะครับ ลูกค้าค่อนข้างที่จะเอ่อเรียกว่าประหยัดเงินนะครับ ประหยัดเงินคือสินค้าผมก็เรียกว่าสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ ไม่มีสวนก็อยู่บ้านได้นะครับ แต่ผมได้เพื่อนๆใน บี เอ็น ไอ นะครับ ช่วย ค้ำจุนแล้วก็ช่วยแนะนำลูกค้าให้ผมถึงถึงอยู่รอดได้ถึงทุกวันนี้นะครับ จริงการทำธุรกิจช่วงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการเกาะกลุ่มนะครับ การอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับ จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยช่วยกันประคับประคองนะครับ พยุงให้ธุรกิจเราไปได้นะครับ จริงๆผมว่าการที่เข้ามาอยู่ใน บี เอ็น ไอ เนี่ยทำให้ผมเนี่ยเรียกว่ามีเพื่อนทุกคนที่ช่วยกันทำธุรกิจนะครับ ขอบคุณอันดับแรกนะครับ ก็ ลูกน้องบริษัทผมนะครับ พนักงานผมทุกคนนะครับที่ช่วยผมให้ผมได้มีถึงทุกวันนี้ ไม่มีเขาก็ไม่มีเรานะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ บี เอ็น ไอ นะครับ ที่ผมเป็นสมาชิก บี เอ็น ไอ มาสี่ปีแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า บี เอ็น ไอ เนี่ยทำให้ผมเนี่ยเติบโตขึ้นมากเลยครับ ขอบคุณครับ